ผมจะลอง tank ulti มันด้วย Fu Xuan ดูว่าไหวเปล่า <laughs> เราจะมาแทงทุกอย่างกันโอเคนะ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี Honkai: Star Rail ตอนที่ ห้า นั่นเองนะฮะ เจ้าของ ไอ ดี นี้เนี่ยก็ต่อคิวไว้สักพักแล้ว ก่อนตู้ของ Fu Xuan จะมาอีกนะ แล้วก็บอกว่าตู้นี้มาเมื่อไหร่เนี่ย ขอให้รีวิวให้ด้วยนะ เพราะอวยมากๆตัวนี้ ก็เลยจัดให้เลยนะ เป็น ไอ ดี ของคุณฟรอสซิล่านะครับผม โอเค ดูแล้วเนี่ยตี้โมโนควอนตัมเนี่ยต้องมาแน่นอนนะ ไอ ดี นี้นะอวยสุดๆแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีตัวอะไรบ้างนะ เปิดมานี่ก็โอ้โห บอกเลยว่าต้องมีอาวุธประจำตัวหลายตัวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้และฝากผู้สนับสนุนเราเอาไว้ก่อนไปดู ไอ ดี นี้กันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม อ่ามาดูแต่ละตัวกันว่าเขาปั้นไว้อย่างไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยตัวที่อวยมากที่สุดนะ Fu Xuan นั่นเองนะฮะ โอ้โหเลือด แปดพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวนะ relic เป็นเซตสี่ เอช พี เฮ้ย สี่ เอช พี ก็มานะ เลือด แปดพันห้าร้อย speed หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทำไม crit rate เยอะจังเนี่ย หรือเพราะว่าไอตัว trace นะฮะ อี อาร์ ก็เยอะด้วยนะ Light Cone ก็เป็น Light Cone ประจำตัวนะ ซึ่งได้ข่าวมาว่าขี้โกงมากนะ พอได้มาปุ๊บเกมจะง่ายทันทีก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะง่ายขนาดไหน และ trace อัพเต็มหมดแล้วนะ สิบ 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 แม้แต่อันที่ไม่ต้องอัพเนี่ยก็อัพมาแล้วนะ ดูเหมือนกายให้เป็นตัว damage ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เซตเซต relic เนี่ยจริงๆ เห็นว่าเขาแนะนำเป็น สอง เอช พี กับ สอง อย่างอื่นนะ แต่ว่า ไอ ดี นี้เป็น สี่ เอช พี ไปเลยนะ คือเพิ่ม crit rate ตัวเองได้ด้วยนะ <laughs> เออ ก็ดีเว้ย แต่ออฟลองเนี่ยดีมากๆแน่นอน เพราะได้ speed เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ด้วย ได้เลือดที่เยอะมาก แล้วก็เป็นเชือก อี อาร์ ด้วยนะ อันนึงที่ดูไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็น Defense แต่ก็ถ้ามี Light Cone ประจำตัวนี่ผมว่าก็อาจจะไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้ หรือถ้ามีออฟลองก็ดี แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะมันก็คงไม่ตายอยู่แล้วนะเลือดเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหดขนาดไหนไปดูอีกตัวหนึ่งต่อนะ เป็นเบลดนะครับผมเบลด Light Cone ประจำตัวเช่นกันนะฮะ แต่ว่าเบลดยังอัพ trace ไม่เต็มฮะเพิ่งอัพแค่หกเองเพราะว่าไม่อวย <laughs> ไม่อวยเท่า Fu Xuan นะฮะ crit rate ห้าสิบหก crit damage หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลือด เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ speed ร้อยหนึ่งเอาไม่ได้ปั้น speed ด้วยนะ เป็นรองเท้า เอช พี นะ เป็นรองเท้า เอช พี ที่ crit rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ รองเท้านี้โดน Fu Xuan แย่งไปปะเนี่ย จริงน่าจะเปลี่ยนได้นะ อันนี้มี crit damage ด้วย อาจจะลองอัพได้ เพราะอันนี้แค่ roll เดียวเอง แต่เป็น blade ที่ต้านสถานะเยอะมาก โอเค แต่ก็โดยรวมๆก็คือแรงอยู่ครับ อาวุธประจำตัวเลือด เจ็ดพันเก้าร้อย ยังไงก็แรง แต่มีโบรเนียเล่นด้วยไหมอะอ๋อนี่ไงมีโบรเนียอยู่ โบรเนียเวลเจ็ดสิบโหโบรเนีย speed ร้อยห้าสิบสอง ดีจังเลย เร็วสุดๆ เป็นเซตสี่ speed นะไหนดูแต่ละอันดิ โอ้โหตัว crit damage speed เจ็ด รองเท้า speed นะฮะ defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์ <laughs> หัว speed หก แล้วก็มือ speed สี่ แล้วก็ตัวลูกแก้ว เอช พี speed สี่ เชือกเป็น regen หูดีมากเลยอะผมอยากทำโบเนียเร็วขนาดนี้บ้างแต่ว่ายังทำไม่ได้นะก็เลยอยู่ที่ร้อยสามสิบกว่าๆอยู่ ก็น่าจะเล่นคู่กันได้โอเคเลยนะ ถ้าอย่างนี้นะ base speed ร้อยเดียวโบเนีย speed ร้อยห้าสิบนี่ผมว่าน่าจะลงตัวนะ ไปต่อที่คุณแม่นะคาฟก้านะครับ ตรงนี้ก็มี light cone ประจำตัวเช่นกันนะฮะ เอาดิเทรสนี่เป็น สิบ สิบ นะฮะ แต่อันนี้ หก เองนะ ถ้ากดอัพเล่นให้โกรธไหมไม่เป็นไรปล่อยไว้แล้วกัน แล้วก็ Attack เท่าไหร่ Attack สามพันแปดนะ speed speed ร้อยสามสิบเอ็ดแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกจาก light cone ขึ้นมาเป็น ร้อยสี่สิบ กว่านะตรงนี้เป็นสี่ไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะคาฟก้าดัน Attack ได้สูงขนาดนี้ speed สูงขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่แล้ว ต่อไปเซเล่นะใส่เป็น light cone ประจำตัวนะ แล้วคนประจำตัว speed ร้อยสิบเจ็ดนี่น้อยไปไหม อันนี้ไม่แน่ใจเพราะผมไม่มี ไม่มี light cone ประจำตัว แต่เข้าใจว่าทุกๆสิบ speed สูงสุดหก หกครั้งเนี่ย ถ้าจะใช้อันนี้คุ้มที่สุดก็ต้องมี speed เออหนึ่งร้อยหกสิบ แต่รองเท้านี่น่าจะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะ speed ร้อยหกสิบเนี่ย ถ้าเกิด skill นี้บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยสิบห้า ก็จะเป็นประมาณ น่าจะประมาณ ร้อยห้าสิบ นะ จะไม่ได้ใช้เต็ม stack แต่ก็น่าจะแรงอยู่ดีอะคือผมว่า light cone ประจำตัวเซเล่นี่ดูดีมากเลยนะ ต่างกับไม่มีพอสมควรเลยเนาะ เทรสตัวนี้ยังไม่เต็มนะฮะ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็โหดมากแล้ว crit rate crit damage เถื่อนมาก เจ็ดสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ เยอะมากนะ คือเยอะกว่าเซเล่ลาก่อยประมาณพันเท่านะ ตอนนี้ เอาจริงนะผมอยากปั้นเซเล่ฟูๆแบบนี้บ้าง แต่ว่าเป็นเป็นลูกแก้วเซตไอ้นี่นะ เซต ulti นะ ซึ่งเอาจริงก็จะเห็นเซเล่ใช้อีกสองเซตมากกว่า คือเซตไอ้ Sealing Station กับเซตใหม่ก็คือเซตนี้นะฮะ เซตนี้ก็ได้นะก็คือ burst แรงมากนะ เอาจริงเซตไหนก็ได้ที่ออฟลองดีๆผมว่า อ่าโอเค เซตเล็กก็เถื่อนนะ ไปต่อที่หลัวชาใส่ Perfect Timing Artifact เป็นสี่มาเซียเทียนะ speed ร้อยสามสิบเจ็ด ก็โอเค ไม่น่าต้องการอะไรไปมากกว่านี้ มีตัว Trailblazer ด้วยนะ light cone เป็น Day one เนาะ Day one of my new life โอ้โห light cone ทองเยอะมากเลยวะโอ้ของซูวูฟด้วยนะ เดี๋ยวไปต่อ Trailblazer ก็เวลเต็มนะ แต่เป็น relic ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เพราะน่าจะมีเจอผ่านมาใช้แทน ส่วนของเจอผ่านเนี่ยมี light cone ประจำตัวด้วยนะ Defense สามพัน นะฮะ speed ร้อยสิบเก้า เพราะเป็นรองเท้ารองเท้า speed เหรอ โอ้แต่ยังหาออฟลอง speed จากที่อื่นไม่ค่อยได้ โอ้โหแต่เจอผ่านแอบช้านะเนี่ย speed พื้นฐานเก้าสิบสองเองผมว่าได้ร้อยยี่สิบกว่าก็น่าจะดีแล้วเนอะต้องหา speed เยอะมากเลยถ้าจะเป็นร้อยสามสิบเนี่ยโอ้โหต้องเยอะมากๆเลยแต่ก็คืออึดมากแล้วนะตัวนี้ก็ไม่ต้องเร็วมากก็ได้แต่ขอแค่แบบได้พลังงานเรื่อยๆก็พอเนอะ พลังงานก็เชือกอยู่แล้วต่อไปซิลวูมนะครับที่มีและคนประจำตัวนะแต่ดูเหมือนจะสลับไปอยู่ที่ ปู่เวลเอาสลับกลับมาหน่อยแล้วกันอ่ะจะได้ดู stat แบบเต็มที่ speed หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะฮะทำไมเร็วขนาดนี้แต่เป็นเซตควอนตัมด้วยนะอุ้ยซิลวูฟ ซี สอง ว่ะซิลวูฟ อี สอง เนี่ยมีตัวไหนได้กลุ่มได้ไหม มี Fu Xuan อี หนึ่ง นะครับแล้วก็ซิลวูฟ อี สอง แค่นี้เองนะนี่คือ น่าจะอวยซิลวูฟสุดๆเป็น อี สอง แล้วมีอาวุธประจำตัวด้วยนะฮะแต่ว่า trace ยังอัพไม่เต็มนะอันนี้แต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะโอเคมีลิงก์ด้วยโอ้โหปั้นอย่างไวลิงก์ว่าแปดสิบใส่ควิดโปรคิโอนะเพิ่มพลังงานโอ้โหทำไมทรัพยากรเยอะจังเนี่ยโอ้โหเต็มหมดแล้วอะแปดแปดแปดแล้วอะทรัพยากรเยอะมากเลยนาตาชาก็ว่าแปดสิบมีชิงเชวด้วยนะเฮ้ยมีหลายคนที่ไม่โกะด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเอา อูนี่ปั้นเต็มนะเนี่ย โหน่าเล่นมากเลยอะ เนี่ยปั้นเต็มหมดเลยเนี่ยแต่ว่าคิดได้เหม็นนิดเดียวเองอันนี้เป็นเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อเลดโอ้รู้แล้วเป็นของเหลือจากเซเล่แน่นอนถ้าทรงนี้เป็น relic ของเหลือนะของดีไปอยู่ที่เซเล่หมดแล้วนะฮะโอเค แล้วก็มีพี่เวล พี่เวลเขาใส่ relic อะไรวะใส่ Musketeer นะ speed ร้อยสามสิบห้าโอเคที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแต่หลักๆก็จะเป็น แก๊งตัวห้าดาว meta ทั้งหลายเลยเนี่ยมา มาลองทดสอบกันดีกว่าผมว่าไอดีนี้ยังไงก็เคลียร์ได้ทุกคอนเทนต์อ่ะนะซิมแมลงยังไงก็เคลียร์แต่เดี๋ยวเรามาลองแบบเคลียร์คอนเทนต์แบบกลางๆเว้ยเรามาลองเคลียร์ชั้นสิบแบบเปิด auto กันได้ไหม <laughs> หรือลองจัดตีเพี้ยนๆลงไปหน่อยมา เอออยากเล่น mono quantum แบบแบบไม่ใช้เซเล่ได้ปะใช้เซเล่มันดูขี้โกงไปหน่อยปะนี่เรามาใช้ใช้ชิงเชวเคลียร์ได้ปะนี่เป็นไง แล้วก็อีกตี้หนึ่งเป็นเจอผาดคาฟกาหลัวชาเซเล่อย่างเงี้ยได้ไหมแค่นี้ก็ไม่น่ามีใครตายแล้วนะคิดว่าได้แหละลุยมาดูกัน <laughs> เดี๋ยวตี้ล่างผมเปิด auto เลยผมอยากรู้ว่า bot มันเล่น เอียนชิงไม่ใช่เล่นไอชิงเช auto ได้ไหม เอาวะได้ลองเล่นเจอผาดด้วยนะไอดีเราไม่มีนะเปิดโล่
痛い。
ป๊าบ มาดูว่าจะเคลียร์ไวขนาดไหน เฮ้ยนึกว่าทำไมมันช้าๆโอ้โหช้ามากถ้าเราเล่นแบบไม่กดคูณสองนี้น่าจะดูคลิปไม่จบกันนะโอ้โหช้าเหลือเกิน
気を緩めてはいけない。
อ่าจิ้มตัวนี้
立ちなさい。
แล้วก็
全員し。
นี่เลยปั๊บปั๊บดึง
正義はここにあり。
จะผ่าต้องกด skill ไหมอ่ะกดลองกดดูปั๊บปั๊บปั๊บ เซเล่ฟาดหมูดีกว่า นี่
ランドゥの
เปิดโล่
小説の志は
เดี๋ยวนะเอาสองตัวนี้มาด้วยกันใครมันจะตายวะเนี่ยฮะ ขี้โกงมากเลยอ่ะ ขี้โกงมากเลยไอดีแบบเนี้ยดูดิใครมันจะตายวะ
ないわ。
ปั๊บ
この程度か。
素晴らしい時よ。さようなら。
เอาเลย ดึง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 เปียะ อืมอย่างฟินนี่ นี่หมูตายอีกได้ damage อีกโอ้โห
呼吸するその感覚。
อ่าดึงต่อ นี่ นี
お別れの時だ。落ち着いて。
่ เซเล่ก็เป็นนักตีหมู ตีหมูไป
スターレイファン
<laughs> น่าจะแรงมากเนี่ย กด burst ใส่หมูนี่แรงไปเพราะว่า โอ้โห แสนกว่า
あの世に送ってやる。
น่าจะกดใส่บอสนะ กดใส่หมูเฉย โอ้โห ชิลมากนะฮะ ไม่ลดเลย หลัวชาไม่ได้ไอ้ stack เลยนะฮะ
しつこい。
ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ
食材の時。
ปึ๊บ
立ちなさい。
ปึ๊บ ตายไหม ตายพอดี
素晴らしい時はさようなら。
โอเคมาถึงกดก่อนเลย กดนี้ด้วย ปึ๊บ
亡者再臨。
เบรก โอ้โห ชิลมาก ชิลมาก
痛くないわ。
うっとうしいわね。
เอาวะ เซเล่มีตัวให้ตีละ ตีหมูก่อนดีกว่า
いい
อ่ะ หมูไม่ตาย
呼吸するその感覚、覚えておく。
<laughs> หมูไม่ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ หลัวชาเปิดวง
天使を授けん。
เปิดวง
償いたまえ。
นี่ อ้าว โห เลือดลดเยอะเนี่ย ทุบตัวนี้ดีกว่า ปึ๊บ แล้วเปิดโล่
落ち着いて。
อ้าว เลือดเต็มแล้ววะ <laughs> เลือดเต็มแล้ววะ เมื่อกี้ยังดูลดเยอะอยู่เลย อ้าว เลือดเต็มแล้ว ชิลแล้ว หมูเกือบตายนะ เดี๋ยวให้เซเล่ปิด ปึ๊บ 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 เรียกพวก เปิดโล่ อ่ะ โอเค เราฆ่าหมูก่อน อ่า
あの世に送ってやる。
แล้วเราก็เคลียร์ เคลียร์ตัวไหนดี เคลียร์ตัวนี้ไปเลยไป อื้อหือ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแต่โล่หมดแล้ว
楽にしてあげる。
ขอซัดหน่อย
スターレイファントム。
นี่ นี่ เจ็บเจ็บ
全員し
นี่
立ちなさい。
เอาว่ะ มาดูซิจะมีคนตายหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่า ไอ ดี นี้ผมไม่แกงแน่นอน คือ ไอ ดี มันดีเกินไปที่จะแกงนึกออกไหม แบบไม่แกงแน่นอนเนี่ยเราเลี้ยงลูกน้องมาเป็นตัวแบบ
あの世に送ってやる。
ตัวบัฟนี่
チェックメイト。
เอ้
素晴らしい時は
ย
さようなら。
ปรียะ
落ち着いて。
しつこい。
ชิลมากนะฮะ โอเค ทีนี้ฆ่าหมูก่อน เออ สวย
あの世に送ってやる。
แล้วก็เอาบัฟมาตบตัวนี้ต่อ โอ้ย ไม่ตายว่ะ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイ
เบิร์ดตัวนี้ดีกว่า ไม่ใช่อะไรจะได้แรงๆ นี่ เอ้ย กี่สี่หมื่นเองเหรอ เอาว่าเลื่อนรถเกินครึ่งหลอดครั้งแรกในเกมนี้
厄介を避け。
แต่ก็มีฮิวอยู่ดี อุ้ยกาฟก้าติดอมเฉือนสี่ชั้น เจ็บ เจ็บกว่าที่คิด แต่ไม่เป็นไร นี่
いい度胸だね。
นี่
立ちなさい。
นี่ติดดอทตายเรียบร้อย
うっとうしいわね。
อ่ะ เปิดโล่ก่อนกันตาย ชวับ กันตายเรียบร้อย
次。
大丈夫、問題はない。
โลหนามาก อ่ะ แข็งหน่อย นี่เรียบร้อย แข็งไปแล้ว
チェックメイト。
ปั๊บปั๊บปั๊บ
素晴らしい時。さようなら。
โหชิลมากเลยอ่ะ ดูดิ แบบพอมันมีตัวโล่ตัวอะไรแล้ว ไอ้สองตัวนี้มีไร้คนประจำตัวมันแรงมากเลย นี่ชั้นสิบหรือชั้นหกวะเนี่ย เล่นอย่างง่ายเลย
奴らを片付けたらもう一曲ファイをやろ
เออทีนี้มาดูทีมนี้กัน <laughs> ทีมนี้น่าจะสนุก
う。うんよ、
นี่
来い。
เปิด เปิดทุกอย่างก่อน
天木不破。
นี่ เปิดทุกอย่างเปิดทุกอย่าง
低血糖に注意。うんよ。
ひゃくパーセントでも撃破。
มา มาวัดกัน ตี้โมโนควอนตัม อ่า
よっこいしょ。
เชื้อวูแปะจุดอ่อนก่อน
ガツンとくるやつでいこう。
占いましょう。
Fu Xuan บาเรียเปิดอยู่แล้วก็ยิงธรรมดาไปก่อน ลิงส์ช่วยตีอ่ะ นี่เรามีบาเรียสุดเทพ <laughs> บาเรียสุดเทพ ทำอะไรเราไม่ได้อ่ามา
考えても無駄。
ปั๊บ
おお。
ปั๊บ อุ้ยสามแล้วอีกครั้งนึง ปั๊บ เอามาแล้ว ไอ้ดีผมไม่มีเลยตัวเนี้ยเล่นเล่นเอามันเลย นี่ไปยังอีกทีไปยัง
いや。
โอ้โหยิงเบิ้ลไปดิ
すぐ餌にかかる。
โอ้โหอย่างมัน
ガツンとくるやつでいこう。
เชื้อวุกนี่แปะ
方眼を持ってみるべし。
Fu Xuan มาเรียจะหมด
そうよ一体。
กลางเพิ่มแล้วก็เบิร์ดไปเลย
人事な。
โอ้โหแล้วมีหลายคนประจำตัวนี่ลิงคงไม่ต้องฮิวอ่ะเอามาเป็นตัวเคาะอย่างเดียว
最終目標や。
โอ้โหโดนกระทืบว่ะโอ้โหโดนกระทืบว่ะ โดนกระทืบแต่ว่าชิลมาก เดี๋ยวดูซิจะจะฮิวขึ้นมา ตอนหมด turn ยังไง อ่ะชิงเชเรา กด burst ก่อนไหมปกติเขากด burst ก่อนหรือเขาทอยลูกเต๋าก่อนมาทอยก่อนแล้วกัน
お願いだから上がらせ。
แล้วค่อยกด burst เออนี่แหละ
お願い。やった。
จะได้ damage เพิ่มนี่
上がり。
แล้วก็ปาแล้วก็ปาอีกทีอ้าวผมว่าผมลำดับบางอย่างผิดแต่ไม่เป็นไร
すぐ餌にかかる。
<laughs> นี่ตี
占いましょう。
ตี
記録開始。
เดี๋ยวนะลิงก์ลิงก์เราช่วยทุบดีกว่าเดี๋ยวนะซื้อวูฟเบิร์ดกัน
バトル体験を開放。にばい速ってこんなもん。
ป๊าบ นี่โหแรงอะนะ Fu Xuan รับหมดรับหมดนะฮะและมีฮิวขึ้นมา
陰陽転換。
เลือดเต็มแล้วจ้า
ガツンとくるやつでいこう。
นี
不利などない。
่ นี่ ตัว damage เรามาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้ม skill พร้อม นึกว่าเล่นต้านหึง ทอย ทอย ทอยอีก ทอยอีก โอ้โห ทอยเยอะรอบนี้ เท่าไหร่เปี้ยงสามหมื่นกว่า อีกรอบหนึ่ง โอ้โห อีกตัวหนึ่งแตกไปเลย
私を楽しませてくれる？
อย่างชอบตัวนี้
ガツンとくるやつでいこう。
อ่ามาไปจุดอ่อนต่อ นี่
バトル体験を
ไม่ต้องชาร์จ ขอเบรกก่อน
にばい速ってこんなもん？
ขอเบรกก่อน ไม่ต้องชาร์จ
不利などない。
barrier จะหมด แต่ว่าแต้ม skill ไม่พอ <laughs> ไม่เป็นไร ปล่อย barrier หมดไป เพราะเราจะต้องทอย ทอย อ้าว ทอย fail โอ้โห อย่างเบา
へえ、リポップした。
ไม่เป็นไรเอาใหม่
お願い。やった。上がり。
นี่ เราจะทอยแบบจัดเต็ม อ่า มา มา มาหน่อย ไอ้เยินชิงเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ยังไม่ได้เปิดโล่เลย เอ้ย โอ้โห
私を楽しませてくれる？
แต่แต่ละตัวก็อึดมาก จริงๆอ่ะ ผมเอาตี้นี้มา มันทำอะไรดาบพวกนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ผมตั้งใจเพราะว่า <laughs> ผมจะลอง tank ulti มันด้วย Fu Xuan ดูว่าไหวเปล่า <laughs> เราจะมาแทงทุกอย่างกัน โอเคนะ เราจะมาแทงทุกอย่างกัน
世の万物陰な。
เพราะว่าอันเนี้ยมันทำลายดาบไม่ได้ เพราะเราเอาตี้มาไม่ไม่ได้ตรง ไม่ได้ตรงจุดอ่อนเห็นปะ มาไป เดี๋ยวนะ ถ้าเราทำลายหมูล่ะ
やっ。
นี่ อีกทีนึง เฮ้ย หมูมันบึ้มดาบได้ว่ะ
今のまぐれでしょ。
โอ้โห หมูมันบึ้มดาบได้ว่ะ อย่างแจ่ม นี่ แต่ดาบที่มันรัวๆ ไม่เป็นไรเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเลย ชิลมากนะฮะ แบบเขาเรียกตีดาบสดนะฮะ ตีดาบสดนี่ ตีดาบสดเห็นปะ แทงหมด แทงหมด โอ้โหจริงๆมันแรงมากนะ
陰陽転換。
จริงๆ จริงๆมันก็ไม่เบาหรอกนะ แต่ว่าไอ้โห คุณพี่ Fu Xuan มันแทงหมดเลยว่ะ
遠くに行くため
มีตัวฮิวด้วย
手段は選ばない。
ไม่ตายแน่นอนนี่ ฮิวเพิ่ม
今の良かったよ。
ไม่ตายแน่นอนนะครับผม อ่ะซิว่าวูฟขอลด defense ก่อน
バトル体験を回復。にばい速って
ก่อนที่เราจะซัด
こんなもん？
ซัดทอย ทอยเต๋า ทอยเต๋า นี่ ทอยเต๋า มาแล้ว ขอขอปะแบบเน้นๆเรียบร้อย
へえ、リポップした。
ได้อีกทีนึง
お願い。やった。上がり。
แปะเข้าไป
ガツンとくるやつでいこう。
ซิว่าวูฟแปะจนคอนตัม นี่เรียบร้อย ทีนี้ทุบได้แล้ว
虫に刺されちゃった。占いましょう。
เฮ้ย มันมีง้างท่าวะ กลัวไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ ทัดมาดิ <laughs> ทัดมา
ガツンとくるやつでいこう。
ท่าอะไรก็ได้มา ทัดมาเลย มา โอ้เจ็บนิดหน่อย
陰陽転換。
<laughs> เจ็บนิดหน่อยมีชาร์จฮิวพอดี โอ้โห
消化勝
สบายมาก สบายบือ
世の万物人事。
เอาเบิร์ดไปกิน นี่แน่ได้เมสี่หมื่นโอ้โหนี่โอ้โหฆ่าหมูได้ด้วย
最終目標出現。
ฆ่าหมูได้ด้วยชิงเชมาแล้วครับ
やっ
โยน แหม แทงหมดจริงวะเฮ้ยมันเปิดดาบใหม่วะ เอาแทงมาแทงมาอยากแทงแทงมา
そうよ一体。
มีพลังงานหน่อย
記録開始。
นี่ช่วยตี โอ้ยโอ้ยเอาอยากแทงแทงมาสายแทงอยู่แล้วแทงมาเลย แทงมาเลย
陰陽転換。
อ๋อมีฮิว
機を逃さず動く。
เสียใจด้วยนะ นี่แทงหมดแล้วเหรอตาเรานะ ยิงกลับนี่
私を楽しませてくれる？
ซิลเวอร์วูฟ ลด defense มันอีกทีไป
バトル体験をにばい速。
แต่มันถึงเหมือนกันนะ
こんなもん？
มันถึงเหมือนกันเพราะเพราะเราไม่ยอมทำลายดาบมันอะ <laughs> เราไม่ยอมทำลายดาบมัน
世の万物人事な。
มาเบิร์นมาแล้ว กดใส่ดาบ นี่แน่ เออลิงส์ฮิวให้หน่อยไหม
深呼吸。
นี่เปิดปลา
有無ない通ずる。
โอ้โหไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้นะฮะ จริงๆมันก็เจ็บกันนะเนี่ย <laughs> เจ็บนิดหน่อย เจ็บนิดหน่อยอยู่นะ
湘南に陰陽転換。
อ่าฮิวไป โอ้โหแล้วมันมันก็ซัดเรารัวมากเลยนะเอาจริงๆนะ
湘南に過ぎないわ。
มันซัดเรารัวมากเลยอะ
慌てない。
ทอยต่อนี่มาแล้วครับซัด
やっ。
นี่ นี่อีกทีนึง
お願いだから上がらせ。お願い。やった。上がり。
แล้วก็แปะ แปะมาโอ้โหเรียบร้อยดาบหาย เดี๋ยวนะไอ้พื้นมันยังอยู่เหรอเนี่ย
世の万物に人事な。
เปิดเปิดทำลายดาบนี่อ่ะลิงช่วยเคาะหน่อย ช่วยเคาะดาบมันหน่อย ดาบมันแรงเหลือเกินมาแล้วทำไมตาย
湘南に過ぎない。
รับไม่ได้โอ้โห
陰陽転換。
รับได้นะฮะ
へえ、ホップした。
<laughs> นี่เราเล่นอะไรวะเนี่ยคือแบบเพื่อนเพื่อนเล่นแบบนี้ใช่ไหม เอาว่าหมูมาหมูมา
バトル体験を改善しない。
เราต้องทำลายหมูเราจะได้
にばい速。こんなもん？
เราหมูจะได้ช่วยเราทำลายดาบนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยล้ม
消化勝利。最終目標。
ล้มแล้วนะฮะ เบาแล้วเฮ้ยมึงสร้างดาบใหม่เลยเหรอ
お。
ทำไมรอบนี้สร้างดาบใหม่เร็วจังวะ
考えても無駄。やっ。
สร้างดาบใหม่อย่างเร็ว
ガツンとくるやつでいこう。
อะไรวะเนี่ย
湘南に過ぎないわ。
โอ้โหหิวหน่อยหิวหน่อย <laughs> หิวกูเยอะ
手段を選ばない。
นี่หิวกูเยอะนะครับ นี่ หิวเยอะนะครับจะบอกให้
占いましょう。世の万物に人事。
นี่มี burst อีกที มันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ค่อยๆนวดไปนะ ค่อยๆนวดไป ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
海に相通ずる。
นี่ ฮิวหน่อย จิ้มมาจิ้มมา
私を楽しませてくれる？ガツンとくるやつでいこう。
ทอย อ้าว ผิดตัว กูฆ่ามึงคาดาบนี่แหละไป
バトル体験を改善し、
ไปฆ่าคาดาบ
に倍速ってこんなもん。
เรียบร้อย ตายไป นี่ โอ้โห นี่เป็นไง โอ้โห โมโนคอนตัม เคลียร์ ไม่มีใครตีเขาเข้าเลยนะฮะ คุณ Fu Xuan นี่คือ แทงสุดๆนะฮะ แถมยัดตัวฮิวอีกตัวหนึ่งนี่คือหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์สำหรับ คือเมื่อกี้บาง ไอ ดี นี่คือเล่นให้ตายยังไงก็ช่วงนี้ก็คือถ้าตัวไม่พร้อมก็ไม่ผ่านนะคอนเทนต์เมื่อกี้ แต่ ไอ ดี นี้คือแบบนี่คือพลังของการเติมที่แท้ทรูนะ ผมว่าบาง ไอ ดี ก็ยังผ่านไม่ได้ถูกแต่ว่า ไอ ดี นี้คือโคตรชิลนะ แล้วก็ไอไอตัว Simulate Universe แมลงเนี่ยก็น่าจะชิลพอๆกัน ถ้าเกิดเลือก buff มาสักนิดนึงอะก็คือน่าจะชิลแล้วน่าจะผ่านทุกอย่างแล้วนะครับผม โอเค โดยรวมๆเนี่ยก็เป็น ไอ ดี ที่ดีมากๆนะฮะ คือไม่ต้องเปิดตัวอะไรแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ โอเค นี่ก็คือ ไอ ดี ของคุณกอซิล่านะครับ แสดงให้เราเห็นว่า Fu Xuan นะ อี หนึ่ง เอส หนึ่ง เนี่ยโหดขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็สามารถยังเปิดกันได้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถใช้บริการเติมเพชรจาก Richman Shop ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ บอกเลยว่าเพชรร้านนี้เนี่ยการันตีนะ lakoi ก็ไม่หลุด rate เช่นกันล่าสุดนะฮะ เออ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะ ถ้าใครที่สนใจรีวิวดีแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง inbox เลย หรือว่าสมัครสมาชิกช่องระดับเกลือเสริมดินขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถลัดคิวได้เลยเช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ย lakoi ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไปของ lakoi Play ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายอู้
天北不破。
นี่ที่หน้าที่หน้า